เครดิตโดย Black Plasma Studio ให้เสียงภาษาไทย นัดดากอนนัดคุก ภาคเกียนๆนิดนึงนะ
เออ เออ เออจะอืมดูแผนที่แป๊บ อืมอืม
ฮะ
นั่นมัน ว้าว ปุ่มนี่หว่าเอออยากรู้อย่างนี้ไปดูเลยดีกว่ามันคือปุ่มอะไร เออเอออืม อืม เออ ห้ามกดปุ่ม ซ้ายขวาเคลียร์ กูอยากรู้อยากเห็นอืม กดแม่งอืม อืม เออไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยนี่หว่าเออเฮ้ยเฮ้ยเออ หืม มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยอืม ออกไปดูข้างนอกดีกว่าโอ้เกิดอะไรขึ้นวะ อืม อืม สัตว์ลอยได้
เฮ้ย แย่คอยไปจากไหนเฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
จุ๊บเอ้ยอะไรเนี่ยซาร่าเออ เพชรเชิด
เออเออปีนเร็วไปแล้วปีนเร็วไปแล้ว จุดแม่งในทีเดียวเนี่ยอืมอะไรเออ อืมนั่งรถไฟดีๆทำไมมันรู้สึกว่าลอยได้วะ เฮ้ยเออเออแล้ววะ
ละบาละบา
นี่ Ender เออขี่หลัง Ender Dragon อย่างชัดเจนเฮ้ยเฉย ยังสบายเออไม่สบายละ
ฉันกำลังบิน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 กลับหลัง โอ้โหสัตว์ลอยได้
เฮ้ยง่วงนอนเหลือเกินเฮ้ยถอดหมวกอะ เฮ้ยเพลียจนรู้สึกว่าลอยได้ เฮ้ยเฮ้ยรถรถลอยรถลอยเฮ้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 ยไอเรือมนุษย์ถ่วงเฮ้ย
เฮ้ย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 
เออ เฮ้ยเฮ้ยลอยลอยเฮ้ยอะไรทำไมลอยเฮ้ยเฮ้ย ชุบชุบอืมกูอ้าวไม่ตก <laughs> อ้าวเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ตก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ย เออมาหามึงฆ่ากู เฮ้ยหีบฉันฉันไม่ยอมปล่อยแน่นอนนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ชิบ เฮ้ยลอยได้อีหนูช่วยฆ่ามัน ยิงมันยิงมันยิงมันเออ กระสุนลอยได้เฮ้ยกูก็ลอยเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชึบ ชึบชึบเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย อะไรกันมันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นความผิดของฉันใช่ไหมไม่ใช่โดดขึ้นแม่งไม่ถึงเอาตัวนี้มา วางไม่ถึงอีก เอาไงดีวะ
อืม อืมกูมีปลาทุบมัน
เอ้ยชึบ
เออ อืม อืมเออ
เฮ้ย ฮะฮะ อืดไม่มีถึงวะ เออ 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 อือเออ เออฮึบ เรียบร้อยละคุกกี้ สัตว์ อืมได้คุกกี้ฟรีๆหนึ่งอันฮะหือ เหรอ ห้ามกดถอดห้ามกดปุ่ม อืม ฉันอยากรู้มันคืออะไรปุ๊บ ก็จบการพากย์ไปแล้วนะครับก็นี่คือตัวละครของทุกคนนะครับผมที่อยู่ในการแสดงนะ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ บายบาย